สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์พามาดูอิทธิพลบ้านเลขหกซึ่งอยู่ในตระกูลกลุ่มราหูนะคะ บ้านหลังนี้อย่างที่เห็นนะคะ นี่เลยกำแพงหนาตึ๊บเลยกำแพงแน่นตึกเลยนะคะ และที่สำคัญเลยเจ้าของบ้านไปได้ทรัพย์มาจากทางภาคใต้นะคะ แล้วมาก่อสร้างบ้านในโซนบ้านอีสานนี่เลย อยากให้เห็นอิทธิพลบ้านเลขหกค่ะ บ้านเลขหกซึ่งอยู่ในกลุ่มตระกูลราหู แล้วเลขที่บ้านตกตำแหน่งเลขแปดนะคะ อันนี้มันลึกไปอีก อาจารย์อธิบายง่ายๆเนาะก็คือในบ้านหนึ่งแปลงนะคะ ถ้าเลขที่บ้านมีสามอย่างมีสามตัวเลขนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามท่อนนะคะ ท่อนตรงกลางคือตำแหน่งเลขแปดบ้านต้องเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเนี่ยคือมีความอาร์ตคือมีความงง มีความสับสน ประมาณว่าอันดับแรกต้องรกก่อนเลย <laughs> บ้านราหูทุกบ้านนะคะ ส่วนใหญ่เลยจะต้องหนึ่งอันดับรก น้ำไฟหลังคาต้องมีปัญหา แล้วก็ต้องหาของไม่เจอ นี่คืออิทธิพลของบ้านราหูนะคะ ถ้าใครมีลักษณะแบบนี้บอกเลยว่าอยู่แล้วดี <laughs> ถ้าบ้านราหูเมื่อไหร่ตระกูลบ้านราหูเลขสามเลขสองเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดสะอาดเอี่ยมอ่องบอกเลยว่าอยู่ยากเหมือนกันนะคะ จะต้องมีความรกนิดนึง แต่เน้นว่าบ้านเลขหกถ้าบ้านกลุ่มตระกูลเลขหกจะต้องรกแต่ดูมีคลาสสิกรกแต่ดูไฮโซดูดีนะคะ ลักษณะของบ้านนูนเจ้าของบ้านกำลังปลูกบ้านหลังใหม่ แต่มีปัญหาว่าปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมีปัญหานู่นนี่นั่นโน่น เพราะอย่างที่บอกนะคะ เขาดันไปปิดประตูมังกรค่ะ บ้านหลังนี้มีมีพื้นที่อยู่สองช่วงนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลเลย ตรงนี้ฝั่งนี้เวลาที่เราหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายมือ ฝั่งเสือหลับนะคะ ฝั่งผู้หญิงเขาไปเปิดประตูฝั่งผู้หญิง เลยทำให้การเงินการงานทุกอย่างแปรปรวนสุดๆเลย เลยทำให้บ้านไปต่อไม่ได้ แล้วเขาไปปิดประตูฝั่งเซเว่นอะไปปิดประตูฝั่งผู้ชายอะฝั่งเสือปิดซะงั้น แล้วก็เอาอย่างอื่นไปวางขวางไว้เต็มเลยคุณนึกภาพนะว่าถ้าไม่มีเซเว่นไหนเขาปิดนะเซเว่นเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เผอิญคุณไปปิดไงคุณไปปิดปุ๊บมันก็เลยทำให้ทุกอย่างพังแล้วบ้านก็เลยไปต่อไม่ได้นะคะเกิดการช็อตเกิดปัญหาช่างไม่มามั่งละงองแงงงแงงมั่งละปัญหาร้อยแปดพันเก้าเลยแล้วดูสิเนี่ยตระกูลกลุ่มราหูเลขหก โออาหรูหราอลังการงานสร้างขี้โอขี้โชว์ต้องมานะคะ บอกเลยนะ บ้านเลขหกเข้าข่ายบ้านรวยอันดับหนึ่งเลยนะคะ ตามมาด้วยบ้านเลขแปดเลขเก้าบอกเลยว่ากลุ่มตระกูลพวกนี้ต้องขี้โอขี้โชว์ต้องโชว์สรรพคุณต้องทำให้คนพูดต้องทำให้คนทักนะคะ ดังนั้นบอกเลยเจ้าของบ้านเป็นสไตล์นั้นครบเลย แต่เผอิญเข้าประตูผิด ปิดประตูฝั่งมังกรไปเปิดใช้ประตูเสือนะคะ มันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแปรปรวนสุดๆเลย แล้วตำแหน่งการนอนของเจ้าของบ้านก็นอนผิดทิศด้วย นะคะ ทิศมงคลของเจ้าของบ้านคือทิศใต้ แต่น้องดันหันหัวไปทางทิศเหนือ ซึ่งมันเลยทำให้ถีบพลังทิศของตัวเองออก เลยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างแปรปรวนสุดๆ วันนี้อาจารย์มาทำการปรับแก้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารอดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่เจ้าของบ้านรู้ละว่าบ้านต้องทำยังไง แล้วเจ้าของบ้านมีการปรับเปลี่ยนเราจะมาดูกันค่ะ ภายใน สาม เดือน หก เดือน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โอเค ขอบพระคุณเจ้าของบ้านมากๆเลย ที่อนุญาตให้อาจารย์ทำคลิปสั้นๆ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ บอกเลยข้างบนฟินเฟอร์อะ ฟินจริงๆ คือเหมือนอยู่ในรีสอร์ทเลยค่ะ แล้วบ้านหลังนี้พลังอ่อนลงเพราะอะไรรู้ไหม เขาอยู่ตำแหน่งเลขหก เมื่อก่อนเจ้าของบ้านปาร์ตี้จ๋าเลย อ่า มาครบอะเอาง่ายๆ คือลันลามาครบ แต่อยู่ๆพอตั้งแต่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ พอเปิดประตูฝั่งเสือปุ๊บ บอกเลยว่าพฤติกรรมความลันลามันหายไป ซึ่งกลายเป็นว่าบ้านก็ซบเซาด้วยบอกเลยว่าบ้านอ่ะชอบที่สุดเลย ให้ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ เจ้าของบ้านดื่มสุรานิดนึง หรือมีความสนุกสนานเปิดพงเปิดเพลงมีเสียงนู่นนี่นั่น แต่เผอิญเจ้าของบ้านเปิดประตูผิดทิศนอนผิดทิศ เลยทำให้พฤติกรรมกลายเป็นโลกส่วนตัวสูงไป พอกลายเป็นโลกส่วนตัวสูงปุ๊บ ไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นเลย ไม่สุราไม่ปาร์ตี้สังสรรค์ไม่ชวนเพื่อนไม่คบหาสมาคมกับใคร มันเลยทำให้บ้านปิดสวิตช์ นะคะ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็มันมีความซ่อนเร้นในตัวบางคนฟังอาจจะแบบเฮ้ยขำๆอาจารย์ตลกกับมีแบบนี้ด้วยเหรอบอกมีค่ะ อาจารย์บอกเลยว่ามีค่ะ อาจารย์ถึงพยายามเก็บแต่ละเคสไว้ในคลิปนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นสถิติว่า พออาจารย์มาลุยงานแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขัดใจบ้าน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ทำตามที่บ้านเขาชอบอ่ะ บอกเลยว่าให้มีมาสิบล้านก็หมดค่ะ บอกเลย แต่ถ้าคุณไปทำให้ถูกใจบ้าน คุณถือเงินแค่หมื่นเดียวเข้าบ้าน มันกลายเป็นเงินล้านเงินแสนได้เลยนะ โอเคค่ะ วันนี้อาจารย์อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางต่อไปจังหวัดขอนแก่นแล้วก็โซนภาคกลางนะคะ โอเค ต้องรีบไปนะคะ บ๊ายบาย see you ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ